สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล กัดแขวกัดตาเข้าไปปรบมือปรบมือต้อนรับความเฮงความปังประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2568 กันนะคะทุกคนค่ะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการเนาะอีกไม่กี่วันแล้วก็จะประกาศผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2568 หลายๆคนกำลังมองหาตัวเลขสวยๆ หลายๆคนก็กำลังแบบว่าเฮ้ย โซนนู้นโซนนี้โซนนั้นเขาซื้อเลขอะไรกันอะไรประมาณนี้เนาะหลายๆคนนะมีเลขในใจแล้ว อยากจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะซื้อเลขไหนก็ตามนะคะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดนตัวเลขสวยๆแบบจึ้งจึ้งอะไรอย่างเงี้ยแบบยิ้มออกในวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะคะ เมื่อนี้พี่เป้ก็มีแนวทางมาบอกพี่น้องคือเก่าคือเดิม เน้นย้ำนะคะว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่านที่สำคัญที่สุดคือไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรเป็นเพียงแค่การคิดวิเคราะห์ความน่าจะเป็นเท่านั้น ตัวเลขมันมีตั้งแต่ เลขท้าย2ตัวมีตั้งแต่00ถึง99เลขไอ้3โตมีตั้งแต่000ถึง999มันต้องฟุกอีหลีได้มันจึงถึงเลขน้ำมูนะพี่น้อง เอาง่ายๆเลย2โตดิให้มันถือก่อนอย่าเพิ่งไปว่าฮอดมัน3โตนะ จำได้ว่า3ตัวนี่พี่เป้ จนแบบนี่ค่อนชีวิตแหละ จำได้อยู่ว่าหางก็ถือน้ำมูประมาณ2หรือ3เทื่อนี่แหละ แค่นั้นแค่นั้นและนะคะวันนี้ FC เนาะ FC พี่เป้อะเขาเป็น ยี่ปั๊ว ขายลอตเตอรี่อยู่แถวสนามบินน้ำ เปิ้นก็ทักมาหาพี่เป้แหละพี่เป้ผมดูพี่เป้อยู่นะแบบว่าสิแหละโตกะจ้า เดี๋ยวก็ได้แต่จ้าใครทักมาหาพี่เป้อันดับแรกพี่เป้ก็ได้แต่จ้า ผมมีเรื่องจะบอกเขาบอก <laughs> ตัวเลขนะ ผมว่านะไอ้งวดวันที่1เนี่ยมันต้องมามันต้องมีเพิ่นว่า เพราะว่า มันแบบย้อนหลังมาแล้วอ่ะทุกปีมันต้องมีเลขนี้ใครอยากซื้อเลขนะให้ซื้อติดเลขนี้ไว้เด้อเพิ่นว่า ยกหูพึ่งขึ้นเลย <laughs> ให้เว้าเรื่องตัวเลขนะพี่เป้นะโอ้ยถนัด เมาท์มอยหอยสังเรื่องตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าหันไผอยากถืกเลขงวดนี้ ให้ติดเลขนี้ไว้เด้อ เพิ่นว่า พี่น้องว่าสิมาหรือบ่มา โอ้ย เลขหยังแหละพี่น้อง ก็คือสิแบบหูพึ่งคือพี่เป้ คือเลข 1 1 ทั้งบนและล่าง ติดซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 1 เพิ่นว่า 1 ทั้งบนและล่าง เพราะว่าหยัง เพิ่นว่า เพราะว่า ย้อนหลังไป 5 ปีอะ ย้อนหลังไป 5 ปี ตั้งแต่ปี 63 64 65 66 67 ทุกงวด ของ 1 สิงหาคม 2500 ที่ 5 ปีย้อนหลังไปนั่นแหละ มันสิมีเลข 1 พี่น้อง เดี๋ยวสิเล่าสู่ฟัง นี่ ตามนี่ 1 สิงหาคม 2563 มันออก 391 92 391 บน 92 ล่าง และ 1 สิงหาคม 2564 261 และก็ 69 261 บน 69 ล่าง 1 สิงหาคม 2565 มันออก 594 บน 14 ล่าง แล้วก็ 2566 มันออก 11 แล้วก็ 2567 มันออก 041 46 ล่าง มันสิติด 1 มันสิติด 1 เพิ่นว่า งวดนี้ก็ลองเบิ่งเด้อ เพิ่นว่า แต่ถ้าให้ผมชอบ ผมชอบที่สุดน่ะ สำหรับเลขติด 1 งวดนี้น่ะ เพิ่นว่า ผมก็ยังชอบ 1441 เด้ เพิ่นว่าซี้แหละ แต่ก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะมาอะไร ถ้าสายวิ่งสายรูดน่ะ สายวิ่งสายรูดให้ติด 1 อันนี้ก็คือแบบว่าเอามาแบบเมาท์มอยหอยสัง เอามาเล่าสู่กันฟัง พี่น้อง เอามาเล่าสู่กันฟัง ซึ่งเนาะ ตัวเลขมันหลายแหละ แฮ่งใกล้มื้อ แฮ่งใกล้มื้อแบบเลขสิออก เซียนนั่น เซียนนี่ ผู้นั่น ผู้นี่ โอ้ย หัวใจสั่นเบิด <laughs> หัวใจสั่นเบิดแหละพี่น้อง เอาจริงๆอ่ะทุกคนชอบเลขอะไร เอาอีหลีจริงๆนะทุกคนชอบเลขอะไรกัน1 สิงหาคม 2568 นี่แบ่งปันพี่เป้แน่แบ่งปันพี่เป้แน่แม่นไผมีแนวทางตัวเลขเด็ดๆถึงมาแล้ว5 งวด6 งวด9 งวด10 งวด คอมเมนต์กันเข้ามา อันนาใต้คลิปพี่น้อง ไผฝันดีฝันเด่นฝันแม่นไผฝันคิ้วเอามาแบ่งปันกัน เล่าสู่กันฟังสำหรับตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับตัวเลขสวยๆจากเจ้าของข้อมูลทุกข้อมูลทุกกูรูนะคะไม่ว่าคุณจะซื้อเลขไหนก็ตามแหละขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดนใครเห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์นะคะ ฝากพี่น้องไปเบิ่งเพจพี่เป้ชาแนลเลยเด้อไปกดถูกใจเพจให้พี่เป้หน่อยนะคะเพจพี่เป้ชาแนล ตอนนี้ฮะก็มีอยู่ประมาณ800 กว่าคน <laughs> อีหยังวะ คิดอยู่อีหยังวะ ก็ ยากแท้ว่าสั่นแหละก็เฮ็ดเพจนี่เนาะผู้ลางคนน่ะก็เฮ็ดเพจก็ปัง อันน่ะผู้ลางคนเฮ็ด YouTube ก็ปังพี่เป้นะ YouTube น่ะโอเค ไอ้เพจนี่มันไม่ใช่ทางของพี่เป้หรือเปล่าวะนี่มันต้องใช่เลยนะเราทุกสิ่งทุกอย่างมันฝืนกฎดวงชะตาได้ทั้งนั้นเลยเนาะถ้าฝากกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อเข้าไป กดติดตามกดไลค์กดถูกใจให้พี่เป้หน่อยนะใครอยากได้แนวทางฮานอยสวยๆอ่ะปังๆอ่ะพี่เป้ฮานอยพี่เป้จะเป็นลงในเพจเด้อบัดนี้ <laughs> ล่อคนไปติดตาม อ่ะไอโซ่ไขมันนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้ากับตัวเลขงามๆบอกว่าพี่น้องสิซื้อเลขใดก็ตามแหละให้โซ่ไขมันเด้อพี่น้องสุขุสุคน สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะรักทุกคนเด้อเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้ากับแนวทางที่แบบจึงๆอะไรเงี้ยพี่เป้ก็จะเอามาแบ่งปันทุกๆคนแหละนะคะไม่ว่าจะมาจากทางไหนก็ตามจากสายเหนือสายใต้สายอีสานสายโอ๊ยมาพี่เป้สิค้นมาให้เบิ่งทุกเจ้าสิตาลายกันไปขางหนึ่งแหละไปเลยเด้อสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย